ยังเววาวาเว อยู่คนเดียวมันจำเจ Oh girl just want you better ยังโสดโปรดจีบได้ไหม
ถ้าคนที่แอบชอบไปชอบเพื่อนสนิทจะทำ
อืม
อืม
ยังไง
โอ้ย
ไล่มาทีละคนเลยดีกว่า
ขนลุกเลยค่ะขนลุก
เริ่มที่ใครก่อน
คนลุกเลย
แก้วแล้วกันค่ะ
เอ้ยเดี๋ยว
โยนง่ายๆเลยอะ
โอ้ย
จะทำยังไงครับ
เอาจริงๆแล้วเนี่ยคือแก้วเป็นคนตรงๆอยู่แล้วค่ะคือถ้ามีอะไรก็คุยกับเพื่อนกันตรงๆว่าเฮ้ย
อืม
หลับแล้วไม่เข้าเรื่องเลย
อย่าอย่า อย่าค่ะอย่าค่ะอย่าค่ะฟังก่อนก็จะถามเพื่อนว่าเฮ้ยชอบหรือเปล่า
ไม่เข้าเรื่องเลย
อืม
เออ
ถ้าไม่ชอบก็เอ้ยขอนะ
อืม
เฮ้ยอย่า
อ่า
อ้าว
เออ
แล้วถ้าเกิดว่าเพื่อนชอบขึ้นมาล่ะ
แล้วก็ให้เขาไป
ไม่ถ้าเพื่อนชอบขึ้นมาก็ขอนะอยู่ดี
ก็ก็แย่งอะขอนะ
โอ
เฮ้ย้ไม่เอาเราต้องไม่ได้เราไม่ตัดเพื่อนค่ะเพื่อนต้องเพื่อนคืออะไรที่แบบว่าอยู่ยาวกว่าคือ
ไม่ไม่ไม่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่
สำคัญกว่าอยู่
อ
า
แล้ว
จริงค่ะ
ืม
อืม
ใช่ไหมคะแก้ว
มาครับต่อมาครับฟางครับ
ถ้าเป็นฟางก็คงจะถามเหมือนกันค่ะว่าเฮ้ยคนนี้แบบชอบหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ถ้าเกิดเขาชอบก็จบไปเพราะจริงๆแล้วเนี่ยเราบอกว่าคนนั้นเนี่ยเขาชอบเพื่อนอยู่แล้วถูกไหม
อืมอืมอืม
คือถ้าเกิดว่าเราไปมีปัญหากับเพื่อนก็ไม่ได้แปลว่าเขาจะมาชอบเรา
อ
อืม
มัน
ืม
ถูก
ไม่คุ้มที่จะเสี่ยงมันการลงทุนที่แบบไม่คุ้มเลย
อ่า
เอ้ยอันนี้เป็นนักบัญชี
ค่ะ
อืม
มากเลยนะคะ
แล้วสรุปว่าเขาชอบใครนะคะ คือเขาชอบใครไม่สนิทอ๋อเขาชอบเพื่อนสนิทด้วย
เขาชอบเพื่อนสิเขาชอบเพื่อนเรา
เดี๋ยวผมทวนทวนคำถามให้อีกรอบเดี๋ยวผมทวนคำถามให้อีกรอบดีกว่า
งั้นก็ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เฟย์อาจจะ
ถ้าคนที่เราแอบชอบเนี่ยเขาไปชอบเพื่อนสนิทเราเราจะทำยังไง
อ่ะ อ๋อ
อืม
เฟย์ตื่นค่ะตื่นค่ะ
เฟย์เขาไม่ค่อยคุ้นกับเรื่องราวเจ็บ
เออ
เออโอ้เฟย์เขา
ปวดไง
อ๋อมีแต่ความ
happy ไง
อ่
รักอะไรอย่างงี้
สวัสดีค่ะ
า อ่า
แถวบ้าน
เอาเป็นไงเล่าสิ
เป็นเฟย์เหรอคะถ้าเกิดว่าเป็นเฟย์เนี่ย
ครับ
ยังไงดีล่ะ
ก็ happy ไงชีวิต
อ้าว
ก็คงจะต้องก็คงให้เพื่อนเนาะ
happy ไง
เพราะว่าเอ่อในเมื่อเขาก็ชอบการเห็นเพื่อนมีความ
อืม
อืม
สุขเราก็มีความสุข เห็นคนที่เรารักมีความสุขเราก็มีความสุขเหมือนกัน
อ๋อเห็นเพื่อนสำคัญกว่า
จริงป่ะคะเอ่อ
ใช่ทั้งสามสาวนี่นิสัยเหมือนกันเลยนะคือเห็นเพื่อนมาก่อนนั่นเองนะครับ
ใช่ใช่ ครับ
ค่ะ
ผมมาถามอีกหนึ่งสาย
อันนี้ในทางทฤษฎีนะ
ทันที
อ่า
Then life will have you much.
เพลงสดสดสดที่สุด
เฮ้ย สดไม่สดเนี่ย
You Channel โทรทัศน์ของคนรักดนตรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง